สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ คือเรื่องการสร้างรายได้จาก YouTube แต่เป็นการมองที่แบบลึกไปกว่าแค่การเปิดรับโฆษณานะคะ มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าสินทรัพย์ดิจิทัลขึ้นมาเลย แล้วก็ยังใช้ YouTube เป็นเหมือนเครื่องมือหา Organic Traffic ให้ธุรกิจหรือแบรนด์ในระยะยาวได้ด้วย
ใช่ครับ คือเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ มาจากแหล่งข้อมูลที่ให้ภาพรวมกลยุทธ์ไว้ชัดเจนเลยนะครับ เป็น 3 ขั้นตอนหลักๆ ตั้งแต่แบบวางรากฐานช่องเลย ไปจนถึงการสร้างรายได้แล้วก็ต่อยอดให้มันยั่งยืน
โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นสำคัญกันเลยดีกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นเลย เฟสแรก คือต้องวางรากฐานให้ผ่านเกณฑ์ YouTube Partner Program หรือ YPP ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวเกณฑ์หลักๆ เลยที่ต้องทำให้ได้ก็คือ ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คน แล้วก็ชั่วโมงการรับชมแบบสาธารณะ 4,000 ชั่วโมงในช่วง 12 เดือนหลังสุด
อ๋อ1,000กับ 4,000 ชั่วโมง
ครับ หรือถ้าเน้นทำวิดีโอสั้นหรือ Shorts เนี่ย ก็ต้องมียอดดู 10 ล้านครั้งใน 90 วัน
โห ตัวเลขก็ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือต้องทำตามนโยบายของ YouTube อย่างเคร่งครัดด้วยครับ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะค่ะ ดูเป็นเรื่องท้าทายเหมือนกันนะคะ การจะไปถึงตัวเลขพวกนั้นได้เนี่ย แล้วในแหล่งข้อมูลนี้เขามีแนวทางปฏิบัติที่แบบจับต้องได้ไหมคะว่าจะเริ่มยังไงดี
มีครับ แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คือเขาเน้นเรื่องการหา niche หรือว่ากลุ่มเป้าหมายเฉพาะทางของเราเนี่ย ให้มันคมชัดมาก
คมชัดนี่คือยังไงคะ แบบว่า
ๆ คือไม่ใช่แค่บอกกว้างๆว่าทำช่องสอนใช้ซอฟต์แวร์อะไรแบบนี้ แต่ต้องเจาะจงลงไปเลย เช่น สอนนักการตลาด B2B ใช้ Marketing Automation ประหยัดเวลา
อ๋อ คือเจาะจงกลุ่มเป้าหมายกับปัญหาของเขาไปเลย
ใช่ครับ เพราะว่า niche ที่ชัดเจนเนี่ย มันเหมือนเราหาบ้านที่ใช่ให้คอนเทนต์เราทำให้ YouTube ส่งวิดีโอเราไปถูกกลุ่ม แล้วก็ดึงดูดผู้ชมที่แบบใช่จริง ๆ พร้อมจะติดตามเราไปนานๆ
เข้าใจเลยค่ะ พอ niche ชัดแล้ว หัวใจต่อมาก็คงเป็นตัวคอนเทนต์เองเลยเนอะ ตรงนี้เขามีคำแนะนำเรื่องกลยุทธ์คอนเทนต์ยังไงบ้างคะ
แหล่งข้อมูลแนะนำให้วางแผนโดยใช้สิ่งที่เรียกว่า Content Pillars หรือเสาหลักของ Contents ครับ
เสาหลักคอนเทนต์
ครับ เป็นเหมือนแกนหลักของเนื้อหาในช่องเรา อาจจะมีหลาย ๆ แบบ เช่น อาจจะมีเสาหลักหนึ่งเป็น Quick Wins หรือ Tutorials คือให้เคล็ดลับสั้น ๆ ทำตามง่ายเห็นผลเร็ว หรืออาจจะมีอีกเสาเป็นแนว problem solution คือชี้ให้เห็นปัญหาที่กลุ่มเป้าหมายเจอ แล้วก็เสนอทางแก้
อ๋อ เพื่อให้เราส่งมอบคุณค่าได้ตรงจุดแล้วก็สม่ำเสมอ
ใช่ครับ ถูกต้องเลย
นอกจากการสร้างคอนเทนต์ดีๆ แล้ว การทำให้คนหาเจอก็สำคัญมากๆ เลยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีพูดถึงเรื่องการปรับแต่งสำหรับอัลกอริทึมด้วย
ใช่ครับ ประเด็นนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเน้นเรื่องการทำ keyword research คือหาคำค้นที่คนเขาใช้ค้นหากันจริงๆอะครับ เอามาใส่ในชื่อวิดีโอคำอธิบาย แล้วก็ tags
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากคือ thumbnail หรือภาพปกวิดีโอต้องออกแบบให้ดึงดูด ตั้งเป้าเลยว่า CTR หรืออัตราการคลิกเนี่ยควรจะมากกว่า 5%
โห 5%ก็ท้าทายเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็โครงสร้างในวิดีโอเองก็มีแนะนำด้วย เป็นหลัก Hook Story CTA
Hook Story CTA
ครับ Hook คือดึงความสนใจตอนต้นให้ได้ Story คือเล่าเรื่องหรือให้คุณค่าหลักๆ ของวิดีโอ แล้วก็ CTA คือ Call to Action ตอนท้าย กระตุ้นให้ผู้ชมทำอะไรบางอย่างต่อ เช่น กดติดตาม กดไลค์ หรือไปดูวิดีโออื่น
ฟังดูเป็นระบบดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วเรื่องความถี่ในการลงคลิป หรือการวิเคราะห์ผลล่ะคะ แนะนำยังไงบ้าง
ครับ ช่วงแรก ๆ เลยประมาณ 1-3 เดือนแรกเนี่ยเขาแนะนำให้เน้นความสม่ำเสมอ อาจจะสัปดาห์ละ 1-2 วิดีโอก่อน เพื่อสร้างฐานคนดูเบื้องต้น
ค่ะ
พอเข้าเดือนที่ 4-9 เนี่ยควรเริ่มเอาข้อมูลจาก YouTube Analytics มาดูอย่างจริงจังแล้ว วิเคราะห์ว่าคอนเทนต์แบบไหนที่คนชอบ คนดูเยอะ แล้วก็ทำแนวๆนั้นเพิ่มขึ้นไปอีก
อ๋อ คือใช้ข้อมูลมาช่วยปรับปรุง แล้วก็เร่งการเติบโต
ใช่ครับผม
ทีนี้พอผ่านเฟสแรกมาได้แล้ว ก็มาถึงเฟส 2 3 คือการสร้างรายได้แล้วก็ต่อยอด ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะข้อมูลบอกว่า AdSense หรือรายได้จากโฆษณาเนี่ย เป็นแค่ส่วนเดียวเอง
ใช่ครับ เป็นแค่จุดเริ่มต้นเลย แล้วลำดับความสำคัญของช่องทางรายได้ที่ข้อมูลนี้นำเสนอก็น่าสนใจมาก คืออันดับหนึ่งที่ควรโฟกัสที่สุดเลยนะครับ คือการขายสินค้าหรือบริการของตัวเอง
ของตัวเองเลยเหรอคะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ คอร์สออนไลน์ หรือว่าบริการที่ปรึกษาต่างๆ เพราะว่าเราควบคุมได้เต็มที่ 100%เลย แล้วก็มีโอกาสสร้างรายได้สูงที่สุด โดยใช้ YouTube นี่แหละครับ เป็นเวทีสร้างความน่าเชื่อถือ ให้ความรู้คนดูก่อน
อ๋อ คือใช้คอนเทนต์นำแล้วค่อยเสนอขายของของเราเอง
ใช่ครับ นั่นคือเป้าหมายหลักเลย
และช่องทางรองๆลงมาล่ะคะ มีอะไรอีกบ้าง
ลำดับถัดมาที่น่าสนใจก็คือ Affiliate Marketing หรือการตลาดแบบพันธมิตร
อ๋อ แนะนำสินค้าคนอื่น
ครับ รีวิวหรือแนะนำสินค้าบริการของคนอื่นที่มันสอดคล้องกับ niche ของเรา แล้วก็ใส่ลิงก์ Affiliate ไว้ ถ้ามีคนซื้อผ่านลิงก์เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นไป
ก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
ใช่ครับ ส่วน AdSense ก็ยังเป็นช่องทางที่ดีนะครับ โดยเฉพาะใน niche ที่มูลค่าสูงๆ เช่นธุรกิจการเงิน เทคโนโลยี พวกนี้ค่า RPM หรือรายได้ต่อการแสดงผลพันครั้งจะสูงกว่า
อืม
มีเคล็ดลับนิดหนึ่งคือ ถ้าทำวิดีโอให้ยาวเกิน 8 นาทีได้เนี่ย จะใส่โฆษณาคั่นกลางวิดีโอหรือ mid-roll ads ได้
อ๋อ เพิ่มได้อีก
ครับ ซึ่งมันช่วยเพิ่ม RPM ได้อีกพอสมควรเลย
นอกจากนั้นก็ยังมีพวกสปอนเซอร์หรือ Channel Memberships Super Thanks อะไรพวกนี้ด้วยเนาะ
ครับ เป็นช่องทางเสริมอื่น
แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีข้อควรระวังหรือหลุมพรางด้วยใช่ไหมคะ
ๆ แน่นอนครับ อันนี้สำคัญมาก ข้อมูลนี้เตือนข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยๆ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไปไม่ถึงฝัน อันดับแรกเลยนะครับ คือการขาดความสม่ำเสมอ
อืม อันนี้น่าจะจริง
ครับ ลงคลิปบ้าง ไม่ลงบ้าง อันนี้คือสาเหตุหลักของความล้มเหลวเลย รองลงมาก็คือ ไม่สนใจข้อมูล Analytics ไม่เอามาปรับปรุงคอนเทนต์
ทำไปเรื่อย ๆ ไม่ดูผล
ใช่ครับ แล้วก็การมุ่งเน้นแต่เรื่องเงินมากเกินไปจนคนดูเขาสัมผัสได้ อันนี้คนดูก็หนี และสุดท้ายคือการยอมแพ้เร็วเกินไป
ค่ะ
ต้องย้ำเลยว่าการสร้างช่อง YouTube ให้สำเร็จเนี่ย มันเหมือนวิ่งมาราธอนครับ ต้องใช้เวลา ความอดทน แล้วก็ต้องเรียนรู้ตลอดเวลา
โดยสรุปแล้วนะคะ เนื้อหาชุดนี้ให้มุมมองที่ชัดเจนเลยว่า YouTube เนี่ยไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มหาเงินเล็ก ๆ น้อยๆแต่มันเป็นเครื่องมือทางธุรกิจที่ทรงพลังมาก ๆ ถ้าเราวางกลยุทธ์ดีๆ ตั้งแต่กำหนดกลุ่มเป้าหมายชัดๆ สร้างคอนเทนต์ที่มีคุณค่าจริง ๆ แล้วก็สร้างโมเดลรายได้ที่หลากหลายและยั่งยืน
ใช่เลยครับ และประเด็นสำคัญที่ผมว่าน่าจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดต่อกันได้ก็คือ การที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำว่า หัวใจจริง ๆ ของการสร้างช่องให้ยั่งยืนเนี่ยมันอยู่ที่การสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้กับคนดู ซึ่งมันสำคัญกว่าการไปหมกมุ่นอยู่กับตัวเลขรายได้อย่างเดียว
อืม จริงค่ะ
คำถามที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังสร้างช่อง หรือคิดจะสร้างนะครับก็คือ คุณค่าหลักๆ ที่เราอยากจะมอบให้กับกลุ่มเป้าหมายของเราจริงๆเนี่ยคืออะไร การตอบคำถามนี้ให้ชัดเจนผมว่าอาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนก็ได้นะครับ